ตำนานคนดัง คุณผู้ชมครับ ตำนานคนดังวันนี้เราจะมาย้อนชีวิตรักของอาหนิง นิรุตติ์ ศิริจรรยาที่เคยแต่งงานกับนางเอกชื่อดังจนมาพบรักกับครูสาว แต่ว่าต้องจากกันอย่างไม่คาดคิดครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอาวุโสมากความสามารถครับ อย่างอาหนิง นิรุตติ์ ศิริจรรยา วัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้หรือว่ายังไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงนั้นเนี่ยนะครับ อาหนิงเนี่ยได้จบการศึกษาจากประเทศออสเตรเลีย และก็ประเทศมาเลเซีย ก่อนที่เข้าทำงานในสายการบินต่างๆ เรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้อย่างมากมาย ก่อนที่จะเบนสายมาทำงานในวงการบันเทิงนับตั้งแต่วันที่เข้าวงการวันแรกๆเนี่ยนะครับจนถึงวันนี้อาหนิง นิรุตติ์ ศิริจรรยาเนี่ยยังคงเป็นดาวค้างฟ้าเลยก็ว่าได้ เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ ด้วยฝีมือความเป็นอาชีพในการแสดง และมีวินัยในการทำงาน เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในงานด้านวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ และเป็นอีกหนึ่งนักแสดงผู้ทรงเกียรติทรงคุณค่าอีกหนึ่งท่านของวงการบันเทิงไทยอีกด้วย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับนะครับ อยากจะบอกนะฮะ โอ้โห เวลาอาหนิงพูดนี่เสียงเท่สุดๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมนะฮะ แต่แน่นอนครับคุณผู้ชม เพราะชีวิตคนเราคงไม่สมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง กลับกันครับ เรื่องราวชีวิตรักของอาหนิงในชีวิตจริงค่อนข้างที่จะเศร้าและก็สะเทือนใจเป็นอย่างมาก โดยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนว่าอาหนิงนั้นเคยผ่านการแต่งงานมาก่อน โดยแต่งกับคนในวงการเดียวกัน เป็นถึงระดับนางเอกอย่างโขมพัฒน์อัธยา เพราะเล่นละครเรื่องเดียวกัน ก็เกิดความชอบพอกัน ก็เลยตัดสินใจพากันไปจดทะเบียนสมรส ซึ่งโขมพัฒน์อัธยาเนี่ยถือว่าเป็นดาราเซ็กซี่สตาร์ของวงการภาพยนตร์ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ แต่อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายชีวิตคู่ของทั้งสองคนก็เดินมาสู่ทางตัน ไม่ประสบความสำเร็จกับความรักในครั้งนี้ อาหนิงเลยกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งได้มาเจอกับอาจารย์อรวรรณทำให้อาหนิงได้รู้จักกับความรักอีกครั้งหนึ่ง โดยรักครั้งนี้ยาวนานกว่า สิบ ปีเลยครับคุณผู้ชม แต่ว่าต้องจากกันชั่วนิรันดร์โดยไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำลากันแม้แต่ประโยคเดียวโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์อรวรรณศิริจรรยา อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภรรยาของอาหนิงนิรุตเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนที่ระยอง ซึ่งในเหตุการณ์นี้เองทำให้ผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่ารักภรรยามากกว่า สิบเอ็ด ปี ที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาตลอด ไม่เคยห่างกันไกล ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันตลอด เรียกได้ว่าหัวใจสลายเลยครับ อาหนิงก็เลยเลือกปฏิเสธการรับงานทุกชนิดขอเวลาพักใจลืมเรื่องราวทุกอย่างที่ยังอยู่ในความทรงจำ ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา โดยอาหนิงก็ได้บอกเอาไว้ว่าเวลาจะช่วยเยียวยาให้ทุกอย่างได้เอง ซึ่งอาหนิงบอกว่ามันคือเรื่องจริง แต่อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหน สำหรับอาหนิงนั้นใช้เวลาไปกว่า หก ปีครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยสำหรับอาหนิงที่กว่าจะเยียวยาจิตใจ แล้วกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ประเทศไทย พร้อมกับเข้าใจและก็เรียนรู้สัจธรรมของชีวิตในเวลาเดียวกัน โดยอาหนิงยังได้บอกอีกว่าหลายครั้งเวลาที่มีอะไรในใจเนี่ยก็ยังไปคุยกับอาจารย์อรวรรณที่สวนหน้าบ้าน เพราะว่าทำให้สบายใจขึ้น จนทุกวันนี้เข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตนั้นคืออะไร และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของอาหนิงที่ยังมั่นคงในคนรัก แม้เธอจะจากไปนานกว่า ยี่สิบ ปี แต่อาหนิงยังคงระลึกถึงเธออยู่เสมอ ความรักของผู้ชายคนนี้ช่างสวยงามมากจริงๆครับคุณผู้ชม และสำหรับใครที่มีความรักอยู่ณตอนนี้ และคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ คือคนที่สำคัญแล้วแล้วก็อย่าปล่อยมือคนคนนั้นไปเด็ดขาดครับ ก่อนที่เวลาจะพัดพาทุกสิ่งจากไป รีบใช้เวลาที่เหลืออยู่ ให้มีคุณค่ากับคนที่เรารัก และคนที่รักเราให้ดีที่สุดนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ตำนานคนดังต่อไปจะเป็นใครต้องติดตามครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ